บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยืนยันทันภายในเดือนมีนาคมนี้ปลายเดือนมีนาคม สรุปรายละเอียดชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันชัดเจนค่ะคุณผู้ชม ส่วนความคืบหน้านะคะ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะลงทะเบียนเมื่อไหร่จะลงทะเบียนเมื่อไหร่คนเก่าคนใหม่รายเก่ารายใหม่จะได้รับสิทธิ์อย่างไร มีการเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินหรือไม่เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไปเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เฟส3มาแน่นอนพรุ่งนี้สรุปรายละเอียดวันลงทะเบียนวันแจกเงินเดินหน้าเฟส3อย่างไร คนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ 16 ปีถึง 59 ปี จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เมื่อไหร่ ระบบพร้อมแล้วหรือยังนายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1 ค่ะคุณผู้ชม ในเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ทำเนียบรัฐบาลเดินหน้าแน่นอนโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ติดตาม 2 เรื่องเด่นในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ เอาละค่ะหลายคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าวันพรุ่งนี้ 10 มีนาคม 2568 จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท แต่จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ลงทะเบียนอย่างไร วันลงทะเบียนเป็นแบบไหน ใครจะได้ก่อน มีการแบ่งจ่ายเป็นกลุ่มๆนั้นหรือไม่ ล่าสุดค่ะก็มีการแจ้งชัดออกมานะคะ จากทำเนียบรัฐบาลโดยโฆษกรัฐบาล คุณจิรายุห่วงทรัพย์แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่าพรุ่งนี้ค่ะวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ทำเนียบรัฐบาลเตรียมที่จะประชุมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ทีมงานก็ส่งเข้ามาตอนนี้เลยนะครับว่าวันจันทร์นี้ ฟังให้ดีนะฮะท่านผู้ชมครับวันจันทร์นี้ครับนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในโครงการเงินหมื่นผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครั้งที่1ประจำปีนี้ครับเวลา 10 นาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ถามต่อนะเฟส3เฟส3เฟส3ได้หรือยังกลุ่มเปราะบางได้ไปแล้วกลุ่ม60 พลัสได้ไปแล้วเฟส3นี่ท่านผู้ชมฟังวันจันทร์นี้นะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะพรุ่งนี้เราคอยติดตามรายละเอียดสรุปชัดเจนนะคะ จากทางรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในการประชุมค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามนั่นก็คือการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 ลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ ในส่วนของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันว่าทันภายในเดือนมีนาคมนี้ และก็รอสรุปรายละเอียดชัดเจนวันที่ลงทะเบียนเมื่อไหร่แจกอย่างไรเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินหรือไม่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ค่ะ และพี่น้องประชาชนรายเก่ารายใหม่นะคะ ในส่วนของการคัดกรองทุกคนจะต้องมีการคัดกรองในเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติต่างๆจากทางรัฐบาลอยู่แล้ว ส่วนใครที่ได้รับสิทธิ์ก็จะใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม ส่วนใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายในแต่ละเดือนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ค่ารถโดยสารประจำทาง รวมจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ 1,545 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีความชัดเจนจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
เนี้ยผมได้มีโอกาสคุยกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับโทรไปเพราะว่าผมก็เห็นข่าวแล้วล่ะโทรไปสอบถามกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ข่าวไปให้ท่านทางไลน์นะอันนี้พูดตรงๆก็ส่งลิงก์ข่าวไปให้ท่านทางไลน์ท่านก็ตกใจเหมือนกันท่านก็บอก เฮ้ยผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ ว่าจะเลื่อน ใช่ผมก็บอกว่าผมก็งงเพราะว่าตอนแรกก็ ฟังจากท่านมานะฟังจากปากท่านก็บอกว่าตามกรอบระยะเวลาเดิมก็คือปลายมีนาใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยงงผมก็เลยแล้วตกลงท่านจะยังไงดีอ่ะผลปรากฏว่าคุณจุลพันธ์ก็อธิบายแบบนี้นะครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ คืออย่างนี้ฮะตามขั้นตอนผมอธิบายตามหลักการและขั้นตอนนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมอนุกรรมการก่อนเนาะอนุกรรมการในประชุมอีก2รอบในเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็นำเข้าครม.แล้วก็ปลายมีนาคมเนี้ยปลายมีนาจะเปิดครับ คำว่าเปิดของท่านอธิบายให้ฟังนะว่าเปิดแล้วจะไปกี่เดือนในการลงทะเบียนก็ว่ากันไปเพราะว่าตอนนี้อนุกรรมการยังไม่ได้ข้อสรุปมิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่ามันไม่ได้เลื่อนนะครับ มันเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิม เป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมก็คือปลายมีนาคมที่จะเปิดหรือว่าเริ่มให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าใจใช่ไหมครับ ส่วนท่านบอกว่า จะลงวันไหนอะไรยังไงเนี่ยมันอาจจะใช้ระยะเวลากี่เดือนในการลงก็ว่ากันไป แต่ปลายมีนาเนี่ยไม่ได้เลื่อนนะครับ แต่วันไหนก็ค่อยว่ากัน
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ